สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ นี่มาดู โอ้ เสี่ยคริสได้รถใหม่นี่นะครับ โอ้ โคตรเท่เลย มาแบบสดๆ ซิ่งๆ ครับ <laughs> โอ้ ดูครับ ป๋าสุนแล้ววันนี้ มารถทำไมยิ้มกระเบิบเลย โอ้ นี่ มาสดๆ ซิ่งๆ ครับ บัดทำการพิธี ใส่เดอะตะเมอลูกผี โอ้ ยางสะเบิม โคตรเท่อะ โอเค นู่น เอาเลย เพิ่งมาถึงครับ โอ้โห นู่น เถ้าแก่น้อยเลย เลยโคตรเลย เอา มาดูครับ ติดตามยาวๆ เลยบัด สำหรับคลิปนี้ปิดเพียงเท่านี้ก่อน เขากำลังทำพิธี นี่ <laughs> เพิ่งเอามานี่ก็ ฮะ เต้เคยบอสวนเนี่ยមិញ ថានេះហើយរថគេ បិទคลิปប៉ុណ្ណេះហើយបាទ នោះ គេឡៃធ្វើពិធីសិន។